มาเร็วหันหน้ามาหน่อยเร็ว <laughs> ไม่เห็นลูกกระตาเลย ไก่มองไม่เห็น ตาเหลือก <laughs> อันนี้ไซส์ไก่แจ้นะครับผม ไซส์ลูกไซส์ลูก นี่น่าจะเป็นในไก่ชน พวกไก่ตี อันนี้นกกระทาครับผม ไข่ด้วย อันนี้ไซส์ลูกนะ นี่เป็ดเป็ด อืม อันนี้ก็ตาปิดอีก <laughs> กระตอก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  หัวฟูครับไก่ นี่ก็เป็ดไข่ครับผม ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อันนี้เป็ดน่าจะเป็นอี้เหลียง ข้างล่างนะครับ นี่ก็ไก่ไข่ไซส์ใหญ่ครับผม นี่ก็จะเป็นไก่แจ้ อันนี้ก็ลูกเจี๊ยบครับผมตัว ประมาณนี้ห้าสิบห้า ครับตัวใหญ่ครับ นี่นก มาเร็วมามาเร็ว หนึ่งตัว
มาถ่ายตรงนี้ด้วย อุ้ย คุยกันถ่ายด้วยมั้ย กี่ตัวแล้วเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายเลย สองห้า
กี่ตัวเอากี่ตัว
ก็ได้ <coughs> ไก่แจ้มาสี่ตัวนะครับผม อันนี้ตัวละร้อยนะครับ ตัวผู้สองตัวเมียสองนะครับผม ไก่แจ้ ก็ไซส์เล็กสุดแล้วครับ ไซส์นี้ครับ อันนี้ไซส์ เอ่อ ประมาณเกือบเดือนครับผม อันนี้ก็ตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับผม ก็เอามาสิบตัวครับ ไก่ไข่ นะฮะ น่ารักครับไก่ ก็เดี๋ยวไป เอ่อ ทำกรงเล็กให้เขาอยู่ก่อนสำหรับไก่ไข่
จับไก่แจ้ไปแล้ว
ไก่แจ้
น้องยังไม่ได้จับ เมื่อกี้อะที่เอาตัวมันออกเขี่ยๆอุ้ย
มาแล้วอันนี้เอาอาหารให้มัน อันนี้ไก่แจ้ครับผมปล่อยมัน มาเดินเล่นนะหลังจากเดินทางมา จากตลาดปลาบ้านโป่ง เมื่อกี้กันเลยปล่อยมันเดินเล่น
อุ๊ย
ก็เชื่องอยู่นะไก่แจ้
ไอ้ขาว
ย่างก็นอนมองอยู่ด้วยถ่ายย่าง ย่างนอนมองอยู่ <laughs> ตัวสีขาวไม่กล้ามากินนะ
พี่เอาตัวสีขาวมาที่มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดินมาเอง
กลัว
มันดูอยู่ดูสถานการณ์เนี่ยมันขี้กลัวตัวสีขาว โอ้ยเรียบร้อย
หิวก่อน
ส่วนไก่แจ้มันก็มีอยู่สามสีฮะ เออ เอามา <coughs> คู่หนึ่งสีทอง แล้วก็สีขาวตัวหนึ่งครับ แล้วก็ลาย ลายลายดำๆเหลืองๆตัวหนึ่งครับ ไม่ดื้อนะเนี่ยมันเชื่องจับได้ <coughs> อ้าว ไม่จับแล้วเมื่อกี้ยังจับได้
พอระวังมันไปหายา
<laughs> ย่างมันไม่กล้า ให้มันชิน
ดูมันทำหน้าดิ
อืม
ตายตาย
ดูดูดูถ่ายถ่ายย่างไงย่างมอง ย่างนอนมอง <laughs> กระดิกหาง ห้ามนะห้ามทำน้องไอ้ย่าง โอ้ยจิกหญ้าแล้วกินหญ้า แม่คุยคุยคุยสนามหญ้าอยู่คุย
พ่อไม่ไหวพ่อมาอยู่ใกล้ๆ
ดมไม่เฉย
พ่อ
อีกฮะอีกฮะเดี๋ยว
พ่อมาใกล้ๆ
ครับวันนี้ก็ ให้เขาอยู่ในกรงอนุบาลเป็ดเก่ากันครับผม อันนี้กรงเป็ดเก่าครับผมเพราะว่า เขายังเล็กอยู่ฮะเดี๋ยวประมาณ สองเดือนเขาโตอีกหน่อยนะค่อยไปใส่เล้าใหญ่นะครับผม ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะครับผม อยู่ในกรงอนุบาลไปก่อน เปิดไฟไว้ก่อน เวลา แมลงมาตอมไฟเขาก็ไล่จิก อันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ นะครับผม ซื้อตัวเล็กนะ ตัวใหญ่เอ่อตกตัวละสองร้อยเก้าสิบห้าบาท ก็เข้าใจฮะเขา เป็นหน้าร้านนะครับรับมาจากฟาร์มอีกทีครับผมถ้าเราไปซื้อตรงที่ฟาร์มตัวหนึ่งก็ตกสองร้อยห้าบาท นะครับผม สำหรับไก่สาวพร้อมไข่นะครับ อันนี้ซื้อมา แทน ชุดเก่านะครับผมที่เลี้ยงไว้ก็ ยังเลี้ยงไว้เยอะครับสิบตัว รอบหนึ่งนะครับผม เลี้ยงแบบอพอได้กินไข่นะครับ ล่าเริง ที่ลองปิดไฟดูฮะเขางง <laughs> งงใหญ่เลยมายืนอยู่หน้ากรงงงว่าทำไม มืดปิดไฟทำไม จิ๊บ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  ก็ไซส์นี้ประมาณสามอาทิตย์ก็โอกาสรอดสูงนะครับผม ถ้าอาทิตย์อาทิตย์กว่าอย่างเงี้ยก็ยังแบเบาะอยู่ฮะ ร่าเริงแข็งแรงทุกตัวครับผม ก็จับ คัดตัวที่แข็งแรงแข็งแรงเปรียวๆนะ เดี๋ยวร้านเขาให้เลือกเองนะครับผม ก็ได้ไก่ไข่มาสิบตัวนะครับผม ไก่แจ้สี่ตัว ไก่แจ้ก็เลี้ยงปล่อยในสวน ไก่แจ้เขาโต แล้วนะครับผม โตแล้วระดับหนึ่งก็ เอาไปไว้ใน เล้าไก่ นะครับ เล้าใหญ่นะครับ แข็งแรงครับไก่แจ้ เดี๋ยวให้เขาคุ้นสักพักหนึ่งนะครับผม ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มปล่อยให้เขาหากินในสวนครับผม ได้มาสี่ตัว วัยกำลังน่ารักนะครับ ไก่แจ้ ส่วนคู่หนุ่มสาวก็ราคาสูงนะฮะ คู่หนึ่งเจ็ดร้อยครับผม ประมาณเจ็ดร้อย